สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 ก่อนที่จะไปคุยกันว่าดวงจะเป็นยังไง <laughs> ฝากสปอนเซอร์ผมหน่อยนะครับ โครงการหมู่บ้านดีไอเจนนะไอเจนพัฒนาการนะครับแล้วก็เลซิโอจตุโชตนะสองโครงการนี้นะครับ เอาไอเจนน่ะพัฒนาการนะ โครงการนี้เป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะครับดีไซน์สวยดูแล้วเหมาะกับคนยุคเราเลยมันมีความสะดวกสบายนะครับแล้วผมไปดูฮวงจุ้ยโครงการนี้มาด้วยคือเป็นโครงการที่ปรับฮวงจุ้ยได้ง่ายนะไม่ว่าเราจะเกิดในปีไหนนักษัตริย์ไหนรหัสบุคคลอะไรนะครับ ไปลองดูได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วก็ได้มังกรที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปแล้วโอกาสเจริญเติบโตในทางด้านการเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายไอเจนพัฒนาการนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะ เลซิโอจตุโชตินะครับโครงการนี้หลักๆเนี่ยใครอยากได้บ้านเน้นไปเรื่องของความสงบสุขนะอยู่บ้านเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของครอบครัวไปดูที่นี่นะครับ ตำแหน่งทำเลชัยภูมิค่อนข้างดีเอาละสปอนเซอร์ก็มาเท่านี้ก็ไปเท่านี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันดวงทั้ง12ราศีประจำเดือนมีนาคม 2565 ครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับเดือนนี้เนี่ยนะ มีดาวพระราหูย้ายด้วยแต่ว่าไปย้ายสิ้นเดือนมีผลแน่นะครับ เอาเป็นว่าเรามาว่ากันในดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนดีกว่าก็จะมีพระพฤหัสนะพระเสาร์พระอังคารมฤตยูและพระเกตนะครับ5ดวงหยุดนิ่งอยู่กับที่
เรซิโอโฮม รามอินทรา จตุโชติ โครงการใหม่ติดทางด่วนทำเลดีที่สุด เฟสใหม่หน้าสวน 4 นอน 2 จอด ฟรีค่าใช้จ่าย ณ วันโอน ฟรีแอร์ ในราคาเริ่มต้น 2.99 ล้าน จำนวนจำกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 092-639-4239
ดาวพระพฤหัสเนี่ยตอนนี้โคจรอยู่เรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็ต้องบอกว่าจัดว่าดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีมังกรไปอยู่ในเรือนกดุมภะเนี่ยก็มีโอกาสมีรายได้นะจากกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับคนต่างถิ่นแดนใกล้ <laughs> ต้องบอกคนใกล้ตัวดีกว่ามีโอกาสนำรายได้มาให้นำเงินมาให้นะครับ แต่ว่าไม่มากนะก็เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าท่านไหนดาวพฤหัสเนี่ยประจำตัวนะตอนเกิดมาพฤหัสเสียมีโอกาสนะครับพฤหัสอยู่อย่างนี้ยังมีโอกาสที่จะเสียเงินมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องดูดวงของแต่ละคนกันแต่ว่าน้อยแหละเพราะว่าดาวพฤหัสยังไงก็เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวที่ดีนะครับต่อไปนะครับพระเสาร์หยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยครับเป็นเกษตรอยู่ในเรือน อยู่ในเรือนของราศีมังกรนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยยังไงยังไงก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ยังคงเป็นเดือนที่ผมว่าก็มีความมั่นคงดีแหละชีวิตอะเพราะเสาร์เป็นพระเกศอะแต่ว่าทำอะไรก็ต้องอดทนนะครับชีวิตเนี่ยมันไม่ได้อะไรมาง่ายแต่ มันได้นะครับแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ด้วยกับดาวพระเสาร์ที่เป็นพระเกศอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปพระอังคารเดือนนี้ก็หยุดนิ่งอยู่ในราศีมังกร อันนี้ พระอังคารเนี่ย จัดว่าไม่ได้ดีมากนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับถ้าท่านดูตามกระดานดาวที่เห็นเนี่ยนะ ดาวกองเต็มเลย พระเสาร์พระพุธพระศุกร์และพระอังคารอยู่ร่วมกันหมดเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรยังไงยังไงก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยแล้วกันแล้วก็ความหุนหันพลันแล่นการตัดสินใจที่รวดเร็วจนเกินไปบางทีอาจจะ มันรวดเร็วอ่ะบางทีการตัดสินใจของเราที่มันรวดเร็วเกินไปมันไม่ได้ส่งผลดีมันไม่รอบคอบอาจจะเกิดความผิดพลาดได้อาจจะเกิดเหตุ ไม่ดีได้เรื่องนี้ต้องระวังทำอะไรก็ใจเย็นๆไว้หน่อยนะครับ มันอาจไม่ได้เกิดจากคนอื่นนะแต่มันอาจเกิดจากตัวเราเนี่ยแหละนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องของ การตัดสินใจที่รวดเร็วอ่ะบางทีมันตัดสินใจไปแล้วมันแก้ไม่ได้เนี่ย มันก็ยากอะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับดาวมฤตยูแล้วก็พระเกศ2ดวงเอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดไปยังอ๋อยังมฤตยูกับพระเกศเนี่ยคือเลข0กับเลข9มฤตยูเลข0พระเกศเลข9 2ดวงนี้อยู่ในเรือนพันธุนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยต้องบอกว่า จริงๆเป็นช่วงที่ ถ้าได้เดินทางก็ดีนะครับคือพระเกศอยู่ตรงนี้ร่วมกับมฤตยูเนี่ยผมว่า ชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะมีโอกาสทำบุญบ้านก็ดีนะครับจะเป็นบ้านตัวเองหรือบ้านคนอื่นก็ได้หรือสถานที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นบ้านตัวเองได้ก็จะดีพระเกศมฤตยูอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเรามีการทำบุญบ้านทำอะไรกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นพวกนี้นะครับ มีโอกาสจะส่งผลที่ดีแบบปุบปับฉับพลันได้เลยเหมือนกันนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมด4ดวง4วันนะครับโทษที3ดวง4วันนะเพราะว่าดาวพุธมันย้าย2ครั้งนะครับเอาวันแรกก่อนวันที่2มีนาคมเลยใหม่ย้ายเสียต้นเดือนเลยนะครับพระพุธดาวเลข4เนี่ยครับเป็นดาวเจ้าเรือน อรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ ดาวพระพุธเนี่ยนะไปร่วมกับพฤหัสแล้วก็ไปร่วมกับอาทิตย์นะครับตำแหน่งนี้นะต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไว้หน่อยเพราะว่าสุภะแดนไกลอริก็คืออุปสรรคปัญหาเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับญาติผู้ใหญ่กับผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นๆนี่ก็มีความเป็นไปได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่15มีนาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับผมดันเขียนผิดดาวอาทิตย์ย้ายดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสัจฉะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน สัจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเจอเพื่อนฝูงนะครับไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะครับ ก็โอเคนะผมว่านะเพราะว่าพระเกศกับมฤตยูอยู่ในเรือนพันธุผมว่าท่านเดินทางก็ดีนะครับแต่ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยพยายามช่วงนี้นะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยไหว้ซะหน่อยจะส่งผลที่ดีมากกว่านะครับเคารพอะไรเคารพเอาไว้ไม่ได้ลบหลู่นะครับต่อไปนะครับในวันที่18มีนาคม18มีนาคมเนี่ยดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับพระพุธเลข4จะย้ายเข้าไปในเรือนสัจชะเนี่ยไปร่วมกับพระอาทิตย์เลยผมว่าโอกาสเดินทางเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นไงก็เป็นดาวเจริญอริกับสุภะสุภะก็หมายถึงทางไกลอยู่แล้วด้วยอาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อีกโคจรเข้าสัจชะเนี่ยก็มีโอกาสเดินทางนะไปร่วมอาทิตย์มฤตยูค่อนข้างชัด น่าจะมีโอกาสได้เดินทางไปพบปะผู้คน น่าจะมากหน้าหลายตาเลยแหละไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนสังคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกนี้มีความเป็นไปได้หมดเลยนะครับยังไงชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ก็ต้องเป็นเดือนที่ชีพจรลงเท้าซะหน่อยคือถ้าไม่อยากเดินทางไกลๆนะก็เดินทางใกล้ๆแต่อาจจะแบบทีหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายละดาวสำคัญเลย
ไอเจนพรีเมียมทาวน์โฮมพัฒนาการ Pre-Opening เฟสใหม่4นอน2จอด ฟรีเฟอร์บิวอิน ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอน ฟรีแอร์ ในราคาเริ่มต้น 4.79 ล้าน จำนวนจำกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 095-262-4239
วันที่30มีนาคม ดาวพระราหูเนี่ยย้าย พระราหูเนี่ยนะครับย้ายเนี่ยปีครึ่งย้ายทีหนึ่งย้ายแล้วเนี่ยก็อยู่นานเลยถ้าส่งผลที่ดีก็ดีนานเลยแต่ถ้าส่งผลไม่ดีโอ้โหปีครึ่งนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะพระราหูรอบนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องฟังกันดีๆย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุ มาอยู่ร่วมกับพระเกศและมฤตยู ผมเอาเป็นว่าแค่เฉพาะเดือนเมษายนก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เรื่องของการเดินทางเรื่องของที่อยู่อาศัย พวกนี้ต้องดูแลให้ดีนะครับบางท่านมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบางท่านมีโอกาสโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านมีโอกาสย้ายถิ่นฐานท่านไหนเนี่ยที่ดาวพระราหูเข้มแข็งดี มีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้ที่อยู่ใหม่ๆนะครับ พระราหูเข้มแข็งน้อยลงหน่อยมีโอกาสได้ทำบ้านได้ทำที่อยู่อาศัยแต่ถ้าท่านไหนเนี่ยพระราหูไม่ดีเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะดวงตกด้วยให้ระมัดระวังนะเสียบ้านนะต้องเดินทางไกลนะหรือต้องออกจากบ้านแบบไม่ทันตั้งตัวพวกนี้ก็ต้องระวังราหูอยู่มฤตยูเนี่ย ตรงนี้อ่ะมันไม่ได้ส่งผลดีมากยิ่งมีพระเกศอยู่ร่วมด้วยเนี่ยความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยมันเยอะพอสมควรเลยกับการที่เรา อยู่กับบ้านอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะ ผมก็แนะนำว่าท่านจะไปไหนก็ตามแต่ ก็พยายาม ไม่ควรทำอะไรประมาทนะครับ ดาวพระเสาร์และพระศุกร์เนี่ย พระอังคารเนี่ยกุมลัคนาอยู่ มัน ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยระมัดระวังความหุนหันพลันแล่นด้วย อารมณ์ร้อนของตัวเองการตัดสินใจที่รวดเร็วจนเกินไปจนเราไม่ได้หาเหตุผลหรือมีการวิเคราะห์เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันผิดพลาดได้ยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีมังกรแล้วกัน ถึงแม้ดาวพระเสาร์จะเป็นเกษตรอยู่ในตนุเรือนเนี่ยนะมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความอดทนน่ะนั่นเท่ากับว่ามันก็ดีแหละมันดีตรงที่มันอดทนได้แต่เป็นไปได้อย่าอดทนเลยขอสบายๆจะดีกว่านะครับเอาละ พอสังเขปกับดาว เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันดีกว่านะครับว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะครับผมจะเปิด10ใบ10เรือนชะตานะครับใบที่1นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับใบที่2นะครับเป็น8โทษที6ดาบนะครับใบที่3นะครับเป็น The Strength นะครับใบที่4นะครับเป็น High of Priestess นะครับใบที่5นะครับเป็น The Emperor นะครับใบที่6นะครับ ใบที่6เป็น The Hermit นะครับ ใบที่7นะครับเป็น3ดาบ ใบที่8นะครับเป็น1ไม้เท้า ใบที่9ครับคือPage of Cups นะครับเด็กถือถ้วยนะครับและใบสุดท้ายใบที่10นะครับเป็นปิ้ง The Lover นะครับเอาละ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วมาคุยกันต่อครับเอาละครับนี่คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะชาวลัคนาราศีมังกรผมแปลกใจมากเลยทำไมมันมากลายมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักได้ล่ะ น่าแปลกใจจริงๆเลยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะจะต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเรื่องงานเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีมากนะครับส่วนเรื่องของเมื่อกี้ที่บอกอะเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของบ้านอะไรพวกนี้ที่มีดาวมารวมๆกันเนี่ยทั้งมฤตยูทั้งพระเกตเนี่ยนะครับแล้วก็ราหูจะมาสมทบในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยยังไงก็ต้องมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่บ้านนะเดินทางในช่วงนี้เดินทางได้จะดีนะครับไพ่ออกมาอย่างเงี้ยเดินทางได้จะดีแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องสองจิตสองใจมีความไม่แน่นอนจะเดินทางดีไม่เดินทางดีน่าจะไปหรือไม่ไปดีนะครับอะไรอาจจะไม่ใช่ความอยากไปของเราก็ได้แต่จะหมายถึงมันมีเหตุ ที่ทำให้เราเกิดความไม่แน่นอนว่าจะต้องเดินทางหรือไม่เดินทางนะครับแต่ว่าเอาละเดินทางไปก็น่าจะ ไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้อาจจะอยู่ห่างไกลคนรักคู่ครองก็ได้นะครับหรือ เอานะเดือนนี้ในไพ่เนี่ยบอกว่าเรื่องคนรักคู่ครองเนี่ยก็ต้องระวังเดือนนี้ท่านก็จะมีความเหงามากพอสมควรนะครับกับเพื่อนนะเดือนนี้ค่อนข้างโอเคแหละนะครับ เพื่อนสังสรรค์แต่ว่าเราโอเคไหมเราก็ โอเคนะเราก็ดีในระดับหนึ่งนะในการเดินทางครั้งนี้นะครับก็มองว่าเป็นเรื่องของงานก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในเดือนนี้ก็มีความคล้ายกับเรื่องของตำแหน่งดวงดาวอยู่นะครับก็เป็นว่าภาพรวมมาดีแต่มีความรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เดือนนี้จะอยู่ห่างไกลคนรักหรือเปล่านะ จะมีความเหงาๆเงียบๆหน่อยก็ดูแลหัวใจตัวเองก็แล้วกันนะครับเอาล่ะภาพอันนี้คือภาพดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้นะครับหรือกด Follow ติดตามเพจ Facebook ของผมนะกด Subscribe ใน YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะทั้งคลิปที่เป็นเรื่องของ ความรู้นะครับทั้งเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะกดแชร์นี้ก็สำคัญนะ <laughs> กดแชร์เนี่ยมันทำให้เรา ได้เรียกว่าไงอะ ได้แชร์ความรู้ดีๆเนี่ยนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยนะทั้งเรื่องที่เป็นความเชื่อและเรื่องของเป็นเหตุผลให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ติดตามผมในคลิปต่อๆไปในวันหน้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ